อันเนี้ยแจงต้องบอกก่อนเลยว่าแจงแค่รู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดเพราะว่าแจงแอบเห็นว่าคนที่เขาเป็นวิญญาณเขากำลังจะทำ quest เสร็จ
ตาย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพวกเรากลับมาอยู่ในเกม Super Sus
เย้
เป็นไงครั้งที่แล้วบรรยากาศการห้ามหันฆาตกรกันนี่พวกเราคือแบบโกหกกันยับยับเลย โอ้ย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 
เอาจริงๆนะไม่เคยโกหกเลย
ผมโกหกไม่เป็นครับโกหกไม่เป็น
เอาตรงๆนะพวกเราทุกคนเนี่ยถ้าสมมติว่าตายไปก็คือตกนรกกันหมดแล้วอะ
ใช่เราอยู่ในกระทะทองแดงรวมกันนะคะผมเอาล่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะแป้งเลือก role มาทั้งหมดห้า role ด้วยกันค่ะเป็น role ฆาตกรสอง role ลูกเรือสองแล้วก็เป็น role กลางอีกหนึ่งคอยปั่นป่วนด้วยอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่ามี role อะไรกันบ้าง role แรกนะคะทางฝั่งของลูกเรือก็จะเป็นไวท์แจ็คผู้ช่วยฝั่งลูกเรือนักสังเกตการพฤติกรรมของฆาตกรเดาได้ว่าฆาตกรคือใครและถ้าเดาถูกเขาจะตายทันทีแต่ถ้าพลาดไวท์แจ็คเนี่ยจะตายแทน role ที่สองเจ้าแห่งเวลาผู้ช่วยคนสำคัญของลูกเรือเขาสามารถย้อนเวลากลับไปได้ห้าวินาทีไม่แน่นะว่าถ้าเขาย้อนเวลาพอดีคุณอาจจะช่วยลูกเรือที่ถูกฆ่าได้และเปิดโปงฆาตกรได้ด้วย
ว้าว
เย้
ว้าว
ต่อไป role กลาง role วิญญาณอันนี้เนี่ยเป็นตัวกลางสุดปั่นถ้าเกิดว่าตายไปแล้วยังสามารถชนะได้ด้วยการทำภารกิจพิเศษแต่ต้องจำไว้นะว่าวิญญาณห้ามเดินชนใครเด็ดขาดไม่งั้นคุณจะตายและไม่สามารถชนะเกมนี้ได้เลย
โอ้โหอย่างยากเลยอ่ะ
มาถึง role ของฆาตกรกันบ้างค่ะฆาตกรของเรามีทั้งแบล็กแจ็คฆาตกรสุดเกรียนที่สามารถฆ่าแล้วก็ทาย role ของลูกเรือได้ซึ่งจะทาย role ในการประชุมนะถ้าเกิดว่าทายคนคนนั้นถูกเขาจะตายทันทีแต่ถ้าทายผิดแบล็กแจ็คจะเป็นฝ่ายตายแทน role ต่อไปฆาตกรคนที่สองจักรพรรดินีราชินีจอมโหดที่สามารถสุ่มผู้เล่นที่ใกล้ที่สุดมาอยู่ใกล้ตัวเองได้แต่ต้องระวังเพราะลูกเรือจะเห็นวงแหวนเวทที่ summon ออกมาและอาจจะหาตัวของคุณเจอได้
มีแต่น่าเล่นทั้งนั้นเลยครับ
ถูกต้องแต่ต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าแบบมีฆาตกรอยู่ในช่วงชุลมุนนัวๆเนี่ยแล้วเราย้อนเวลากลับมาได้ทุกคนโอ้โหเราเห็นฆาตกรชัดเจนเลยนะ
ใช่
โอ้
โอ้โห
ขนาด
แบบนี้น่าเล่นมาก
อืมฉันอยากเป็นจังเลยนะเนี่ยตัวย้อนเวลาน่ะแต่ว่าตัวจักรพรรดินีก็น่าเล่นเหมือนกันเพราะว่าเขาสามารถที่จะ summon วงแหวนเวทแล้วดูดคนใกล้ตัวมาฆ่าได้เลยไม่ต้องเดินไปไหนโอ้โหชิล
อืม
ชิว
ไปฮะถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะเฮ้ยขาดใครขาดพี่โซ
อ่ะพี่โซ
ไปเลยยาฮู
ดูตั้งค่าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับปางและเกม Super Sus อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยปางก็ โอ้ my god แรงมาก role ใหม่เลย role ที่เราได้เป็นนะคะคือ role จักรพรรดินี ซึ่งมันโหดมาก โหดยังไง เราสามารถเรียกคนมาเชือดได้ เดี๋ยวเราไปดูกันไปดีกว่าห้องครัวดีกว่าห้องครัวนี่นะคะ role ที่เราเลือกก็จะมีวิญญาณจักรพรรดินีแบ็คแจ็คไวท์แจ็คแห้วแห่งกาลเวลาแล้วก็ลูกเรือนะคะ เยอะมาก มา เริ่มกันเลย นี่ฟังทำกับข้าวก่อนเนาะเรา sample sample ดูสักคนหนึ่งไหมนี่แน่นะคะ นี่คือรูปแบบของการเล่นนะทุกคน เราเรียกแล้วเราก็ฆ่า เราเรียกแล้วเราก็ฆ่า นี่นี่เราไปซ่อมไฟกันก่อน เอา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 กลัวกลัว น่ากลัว นี่ดีเขาก้อยนี่เราเราต้องไปที่คลังกันนะคะทุกคน นี่ก่อนนี่ก่อนนี่นะคะคือการฆ่าหมกห้องน้ำ เมื่อกี้คือการฆ่าหมกห้องน้ำค่ะทุกคน
โอ้โห
ให้ผมได้เล่นเถอะนะ
เฮ้ยกิจน่าสงสาร
อะไรนี่
เดี๋ยวนะคืออันเนี้ยแจงอ่ะเป็นผู้พบศพและแจงเห็นคือตอนที่มี sabotage เกิดขึ้นนะคะทางฝั่งทางด้านขวาเจเป็นคนทำภารกิจนั้น แล้วแจงก็เดินมาเจอเจ แล้วก็มีการแบบว่า swap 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 เกิดขึ้นมีใครสักคนหนึ่งย้อนเวลา แต่ประเด็นก็คือตอนที่แจงวิ่งลงมา แจงเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งไปทางด้านขวา ซึ่งเป็นทิศทางกับที่แจงได้เจอศพของคนคนนั้นที่เขากำลังนอนตายอยู่ครับ
หลักการเขาเยอะ
ผมให้ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
ฝั่งซ้ายคนแก้ sabotage คือผมพยานคือป๊อปกล้ามโต
อ๋อ
โอเค
อยู่กับปางเพราะว่าตอนที่เราเดินไปเราโดนย้อนเวลาพร้อมกัน
ใช่ครับผมตื่นตระหนกมาก
แจงขออนุญาตพูดเลยละกันนะครับ เนื่องจากเวลาเราใกล้หมดละ คนที่แจงเห็นคือโอปาทาชิครับ
ผมโหวตไปแล้วไงผมโหวตไปแล้วไง
ที่คือ
เดี๋ยว
อยู่ห่างไกลเพื่อนใช่ไหมเนี่ย
คุณฟังผมก่อนนะ เมื่อกี้ตอนที่ผมเดินอยู่อ่ะ ผมอยู่พี่โซนะ
เฮ้ยแต่พี่โซตายไงพี่โซตายไง
ไม่ไม่ผมก็งงคือเมื่อกี้เขายังอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์อ่ะเขาทำไฟอยู่ คุณโหวตอะไรกันเนี่ย
ที่ผม
ผม skip ก่อน
โหวตเกม
เนี่ยผม skip
โอ้โหอะไรเนี่ย
อุ้ยแต่คนเราตายไปหลายคนนะชี่แกต้องออกไปนะ
มาซัดซัดซัด slow
ผมตายบนสวรรค์
ไปครับไปครับได้เป็นไรฆ่าได้ ยังฆ่าได้อยู่ เรา มาเกิดกับพี่แจง ในห้องครัวทำไปแล้ว ไปตรงนี้เออ นี่ทำห้องสื่อสารนี่ ทำยังไงอะ ใช่ไหม โอเค ซันเซ เฮ้ย พี่วาคิดว่าถ้าเราฆ่าหมกอีกอะน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเราเว้ย อย่างนี้เป็นต้น มีเป้าหมายในระยะ เฮ้ย เกือบไปนะเกือบไปนะ ไม่มีเป้าหมายในระยะ เฮ้ยวิญญาณเหลือภารกิจเดียว แรงมากใครเป็นวิญญาณ ไม่ได้ละไม่ได้ละ ตาย ตายซะ การสื่อสารหลุด ตอกบัตรเข้าไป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  ไปซ่อมไปซ่อมทุกคนไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อม อุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะวิญญาณนี้มีวิญญาณมีผี มีผีร้าย ผีร้ายมันน่ากลัว เฮ้ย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  เฮ้ยมันจะขึ้นอย่างนี้เอ้ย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  เกิดอะไรขึ้นอะน่ากลัวมากแรงเกิน คือเวลาพอมันย้อนกลับอะถ้าเมื่อกี้พี่ฆ่าใครสักคนอะได้แล้วนะเว้ย เอ้า นี่ ไปเลยใครก็ไม่รู้ แรงมากแรงมาก รีบไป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  เราต้องรีบไปตรงหลักฐานก่อน งงแมปป่ะงงแมปเกิน เนาะงงแมป นี่นะคะ นี่นะคะคือ เอาตรงนี้ก่อน
โอ้โห
โอ้โห
แรงเกิน
อืม
คืออันเนี้ยแจงต้องบอกก่อนเลยว่าแจงแค่รู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดเพราะว่าแจงแอบเห็นว่าคนที่เขาเป็นวิญญาณเขากำลังจะทำ quest เสร็จแจงก็เลยโหวตก่อนดีกว่าแล้วเราก็มาคุยกันแต่ก่อนหน้าที่จะเห็นว่ามีคนตายเนี่ยรู้สึกว่าคนสุดท้ายที่จะอยู่กับจานเจก็คือปาง
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ไม่เจอเลย
เจอ
ก็อยู่ด้วยกันสามคนเราก็แยกกันหมดเลย
เรา ฉันฉันวิ่งออกมาก่อนไง
แกหรือเปล่าที่อยู่กับเขาเพราะว่าฉันก็ไม่ได้อยู่กับเขาเหมือนกัน
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเจอพี่ป๊อปอยู่เลยค่ะพี่ป๊อปวิ่งผ่านฉันไปตรงบันไดฉันเป็นคนเป็นคนแก้ sabotage
ฉันไม่เจอใครเลย
เป็นคนแก้อีกฝั่งหนึ่ง
อ้าวปางไปไหน
หนูยังหลงทางอยู่เลยพี่
เอ้ยมีหัวเราะด้วย
เอาจริง
เอ้ย
ปางทำงานบ้างเปล่า
ๆทำดิไม่ทำได้ไง
งานอะไรทำงานอะไรมั่ง
มีที่ห้องครัว
ทำอะไร
ห้องครัวทำอะไร
ตรงหม้อ
เอาหม้อทำอะไร
ทำเบอร์เกอร์
อ้าวแล้วเบอร์เกอร์มีหม้อเดี๋ยวเหรอ
เอาไปทำอะไรหม้อเบอร์เกอร์
ก็มันอยู่ตรง quest หม้ออ่ะ
เฮ้ย
ก่อนโหลดแล้วหมดแล้วจะหมดเวลาแล้ว
เบอร์เกอร์เอาไปต้มเหรอ
เอ้าเบอร์เกอร์ต้มไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันเปื่อย
แต่แต่ถ้า
ไม่อร่อย
แต่ถ้าไม่ใช่ปรางนี่ชิบหายแล้วกล้ามโต
ว่าพี่มันเลวแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ อ้าวเฮ้ยชนะนี่อ่ะ
สนุกมากจักรพรรดินีสนุกมาก
เย้
เฮ้ยโหอีก
เมื่อกี้ใครย้อนเวลา
ผมผมไม่รู้ว่า
ผมผมบอกเลยนะไอตัวย้อนเวลานะผมเป็นวิญญาณผม
ทำไม
ดาวน์โหลดข้อมูล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ย้อนเอากูลดโหลดใหม่เป็นอะไรอะไรจากสังคม
คือผมไม่รู้เลยว่าใครอยู่ตรงไหนอ่ะ
แจงอยากรู้มากเลยว่าใครเป็นนะ
ที่
ทัชชี่ไง
ทัชชี่ผมเล่นไปถึงสองนาทีทัชชี่ฆ่ากูแล้ว
ทัชชี่เป็นอะไรตายอ่ะอ๋อทัชชี่โดนโหวต
จะ
แล้วแล้วจุ๊บแจงเก็บหมดเลยเหรอ